ผู้ที่สามนะครับ เเป็นเรื่องการดำเนินการของกรมทรัพยากรน้ำของท่านสสชาดาไทยเศรษฐ์นะครับถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเชิญท่านชาดาครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีพรรคชาติไทยพัฒนา ขออนุญาตเปิด คลิปครับ สิ่งที่ท่านเห็นนั่นคือรถของเจ้าหน้าที่ไฟป่าห้วยขาแข้งนะครับซึ่งบรรทุกไม้นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นไม้เถื่อนแน่นอนครับแล้วก็ ไปเติมน้ำมันนะครับมีเอกสารหลักฐานชัดเจนนะครับนำไม้ไปบ้านภรรยา นะครับเป็นการทำที่อุจาด อุกอาจ นะครับผม ครับขออนุญาตต่อเลยครับต่อให้ให้จบทีเดียวเลยครับ ครับภาพที่เห็นนี้เป็นการทำงานของกรมทรัพยากรน้ำในอดีตเป็นงานขนาดกลางที่ทำแล้วได้ประโยชน์อย่างยั่งยืนกับพี่น้องประชาชน ชัดเจน ครับ แต่ในปัจจุบัน
เออ อย่าไปนอกสังเวียนเอาในสังเวียนตีต้องตีในสังเวียน
เขาเรียกว่า ที่ ที่จริงอ่ะ คือน่าจะจกให้ลึกครับ
ที่ตกลงว่ามันจกลึกไม่ใช่จกอย่างนี้
นี่นี่เหมือน
มาถางเหมืองเฉยอย่างนี้
ดึงดึงดึงขอบขอบขึ้นมาเฉยๆอ่ะ เหมืองมันก็จะความความลึกมันอยู่เท่าเดิมอ่ะ
ที่ไปทักผมไม่ใช่อย่างนี้ก็ดิ
แต่ไม่ใช่ มากว้างปากเฉยๆอย่างเงี้ย
หรือจกแล้วไม่เดือดร้อนถนนไงพูดกันอย่างนี้ไง
ถนนก็แคบลงรถเลี่ยงไม่ได้ทำไงอย่างเงี้ย
แล้วก็งบประมาณนึง ถามว่ามาจากไหน วันนั้นก็ดูมันว่าเขากรมทรัพย์นะที่ชาวบ้านเขาขอไปเนี่ย มาจากกรมทรัพย์ งบประมาณเนี่ย ผมจะ ล้านเก้าล้านเก้าแสนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ คงจะเป็นล้านเก้าแสนเนี่ยผมประมาณนั้นนะครับถ้าจำไม่ผิด
อ๋อวันนั้นนะผมถามพี่สาวว่าอ้าวไม่คนงี้พี่สาวว่าไง
อ๋อสสเทศแปะ
มาจกให้ลึกไม่ใช่มาถางเหมืองให้อย่างนี้หมดผมว่างั้น ไม่รู้ว่าสสเขาสั่งอย่างเงี้ย
สสแปะนะสสแปะครับครับใช่ใช่สส
ผมว่างั้นสสไปสสแปะอ่ะ
ใช่
แปะ
อ่า
อ่า
ตัวเข้ามาบ้างป่ะสส
ไม่เคยเห็นสักทีเลย
นี่เขาเหมาอีกต่อหนึ่ง
แล้วกรรมการที่เขาตั้งอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องอะไรคนข้างของเขายังไม่รู้เลยครับว่ารถมาทำอ่ะ แล้วก็จะเรียกกรรมการ
อันที่จริงน่าจะ
ก็ไม่ได้ติดต่อใครที่รถมา แต่เขาติดต่อเขามารวม
ไม่ ไม่มีใครรู้นะครับว่าว่าว่ารถแมคโครจะมาทำ เพราะตอนเย็นกลับมาเจอเจอเจอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอก ผู้ใหญ่ก็บอกยังไม่รู้เลยว่า
ผู้นำหมู่บ้าน
มาจากไหน
เลยว่าแต่ว่าคณะกรรมการ
หลังจากนายธีรวุฒิได้เป็นผอ.ภาคสอง งานของกรมทรัพยากรน้ำ ก็เป็นดังที่ทราบกันอยู่เป็นงานราคาหนึ่งล้านเก้าแสนซึ่งเป็นการหลบเลี่ยงการประมูล เสียมากกว่า ไม่มีประโยชน์ใดๆกับพี่น้องประชาชนเลยและเป็นอย่างนี้ในอุทัยธานีก็หลายแห่งในภาคสองก็หลายจังหวัดเป็นงานในลักษณะนี้หมด เหมือนกับกรมทรัพยากรน้ำไปทำงานแทนอบตก็สมควรยุบกรมน้ำไปเป็นขึ้นกับอบตเลยนะครับผม ครับ จากเหตุการณ์นี้นะครับ ผมกราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่า นี่คือการทำงานของภาคสองสระบุรี นะครับโดยการดำเนินงานของผอ.ธีรวุฒิ เป็นการทำงานที่ไม่มีไม่มีประโยชน์นะครับแล้วในภาคสองของสระบุรีเนี่ยครับทุกจังหวัดครับจะเป็นงบประมาณล้านเก้าแสนล้านเก้าแสนเกิดอย่างนี้ขึ้นทั่วอุทัยธานีไปทำมากมายครับ มันไม่ไม่และพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชลประทานอยู่ดีๆไปทำของเขาเละเทะหมด นะครับและยังมีอีกหลายส่วนผมถามว่าลักษณะงานแบบนี้นี่เหรอครับรัฐบาลไปกู้เงินมาเพื่อจัดการบริหารน้ำแล้วมีข้าราชการใช้งบประมาณอย่างนี้นะครับดังนั้นผมจึงถามท่านรัฐมนตรีครับว่า ข้อแรกก่อนนะครับเรื่อง ไฟป่า ท่านเคยได้รับรายงานจากหน่วยงานหรือไม่นะครับว่า มีการใช้รถหลวง ไปขนไม้นะครับจากหัวหน้าไฟป่าชัดเจนอุกอาจ ท่านจะจัดการกับข้าราชการประเภทนี้อย่างไร นะครับแล้วก็ข้าราชการที่ เข้าไปพัวพันในหน่วยงานอื่นท่านมีการรายงานไหมอย่างมีข้าราชการผู้ใหญ่เป็นคนมีสีในจังหวัดอุทัยธานีไปกับพ่อค้าเสือ นะครับพ่อค้าที่รับซื้อเสือ เป็นที่รู้กันทั่วหมดไปนั่งกินเหล้าเวลาออกมาก็มีขบวนเอาเสือแช่น้ำแข็งออกมาด้วยเรื่องแบบนี้ท่านเคยได้รับรายงานไหมแล้ว ผมเรียนด้วยความเคารพว่าท่านจะดำเนินการกับพวกนี้อย่างไรซึ่งป่าห้วยขาแข้งเป็นมรดกโลกนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งครับผม
เชิญท่านรัฐมนตรีวิเชษฐ์เกษมทองศรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมวิเชษฐ์เกษมทองศรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอตอบกระทู้ถามท่าน ชาดาไทยเศรษฐ์ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรค ชาติไทยพัฒนา ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชาดานะครับที่ ผ่านมาก็ได้พูดคุยกับผมตลอดแล้วก็ติดตามโครงการต่างๆมาโดยตลอดวันนี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งที่ท่านช่วยติดตามบุคลากรของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้ที่ท่านได้กล่าวถึงเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวนะท่านชาดานั่งก่อนก็ได้ครับ ท่านนั่งก่อนครับให้ให้ให้ตอบเสร็จแล้วท่านค่อยใช้คำถามที่สองเชิญนะ
ครับก็ในเรื่องของไฟป่าต้องเรียนนี้ครับว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีหน้าที่ ในการที่จะดูแลเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า ผมเองเนี่ยได้ให้นโยบายไว้หลายประการโดยเฉพาะ ปัญหาที่จะต้อง ให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมผู้แทนราษฎร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในในช่วยการดูแลในการที่จะป้องกันเรื่องไฟป่า ในส่วนเจ้าหน้าที่ที่ท่านกล่าวถึงผมก็ได้รับรายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่ท่านกล่าวถึงนั้นเป็นหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าห้วยขาแข้ง ได้ไปขอเศษไม้ที่ได้จากการตัดสางหรือตัดแต่งกิ่ง ต้นสักนะครับจากสวนป่าเอกชนในอำเภอห้วยคด จังหวัดอุทัยธานี แต่ได้ อย่างที่ภาพที่เห็นคือได้ใช้รถของราชการนะครับ เพื่อนำไม้เนี่ยไปซ่อมแซมโรงจอดรถและรั้วบ้านนะครับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสอง จังหวัดนครสวรรค์ โดยขนย้ายเศษไม้ไปยังสถานีควบคุมไฟป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี เพื่อปอกเปลือกไม้ อยากเรียนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่าน ชาดาครับว่า ถึงแม้ว่าเรื่องนี้ ยังไม่มีการร้องเรียนเป็นทางการ แต่ภาพที่เห็นนี้ผมคงจะต้องไปดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วจะได้ทำรายงานให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
เชิญคำถามที่สองครับ
ครับเอ่อก็กลับเรียนท่านครับท่านรัฐมนตรีท่านเป็นคนดีครับท่านปลัดกระทรวงก็น่ารักครับเป็นคนดีแต่ท่านครับมันไม่ใช่เศษไม้แล้วครับที่เห็นนะครับผมแล้วก็ วงจรปิดมีไปตลอดทางครับว่าไปที่ไหนนะครับผมท่านตรวจสอบต่อไปก็เห็นเลยครับว่าไปจอดที่บ้านใครนะครับครับแล้วก็คำถามที่สองครับ ในการจัดการน้ำของกระทรวงของกรมทรัพยากรน้ำ ท่าน มีแนวคิดมีนโยบายนะครับในเรื่องการจัดการน้ำ ของกรมทรัพยากรน้ำในรูปแบบใดหรือท่านเห็นด้วยกับสิ่งที่ ภาคสองสระบุรีทำนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยเขาไม่มีทำกันแล้วครับแบบนี้มันเป็นงานอบตครับนะครับแล้วถ้าอุทัยธานีอย่าไปทำเลยครับอบจเขาเขาดำเนินการร่วมกับอบตได้งานในลักษณะนี้ผมก็แล้วผมก็อยากจะถามท่านว่า นโยบายของท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับการทำงานในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็หรือท่านมีนโยบายอย่างไรในการจัดการบริหารจัดการน้ำเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาน้ำของของประเทศครับผม
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
คำเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านสมาชิกชาดาไทยเศรษฐ์จาก พรรคชาติไทยพัฒนาผมวิเชษฐ์เกษมทองศรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อยากจะเรียนครับว่า สิ่งที่ท่านได้กล่าวมาเนี่ยก็เป็นปัญหาหลายเรื่องไม่ใช่เฉพาะกรมทรัพยากรน้ำในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขณะนี้ผมเร่งดำเนินการในหลายส่วนและหลายมิติ อยากจะเรียนครับที่กรมทรัพยากรน้ำเนี่ยเราได้ผมได้ให้นโยบายนะครับแล้วก็มีแผนมาตรการที่เกี่ยวข้องที่จะให้มีการบริหารจัดการพัฒนา อนุรักษ์ฟื้นฟูรวมทั้งควบคุมดูแลในส่วนเรื่องงบประมาณ นะครับ นโยบายที่ให้เนี่ยผมให้ดำเนินการโดยเร่งด่วนให้มีความโปร่งใส สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสองจังหวัดสระบุรีอย่างที่ท่านสมาชิกได้กล่าวมาก็คือรวมทั้ง จังหวัดอุทัยธานีด้วย ที่ผ่านมาบางส่วนก็เป็นอย่างที่ท่านได้กล่าวมานะครับแล้วก็บุคคลที่ท่านได้กล่าวมาวันนี้ก็ ตั้งแต่ผมเข้ามาก็ได้รับยินได้ยินเสียงบ่น แล้วก็คอรหามาตลอดนะครับอย่างที่ท่านได้เรียนต่อสภาแห่งนี้ วันนี้ทราบว่าทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้ดำเนินการมีการโยกย้ายออกนอกพื้นที่ นะครับไปอยู่ในจุดที่ ไม่สามารถที่จะดำเนินการในสิ่งที่ไม่โปร่งใสได้ อยากจะเรียนครับว่าจากนี้ไปในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผมได้ให้นโยบายชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณ เราจะ หลีกเลี่ยงในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีพิเศษผมให้เป็นนโยบาย นะครับ อีกส่วนหนึ่งในลักษณะของ งบประมาณที่ท่านว่าหนึ่งล้านเก้าแสนก็เหมือนกับเป็นการหลีกเลี่ยง จากนี้ไป ลักษณะอย่างนี้ในการทำงานอย่างนี้ก็คงจะต้องเกิดขึ้นได้ยากในยุคที่ผมอยู่นะครับ วันนี้ผมเองต้องเรียนครับว่า หลายส่วนของ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผมดำเนินการ ทุกกรมทุกรัฐวิสาหกิจทุกองค์กรมหาชนให้มีการทำงานแบบโปร่งใสตรวจสอบได้ และให้ทำงานใกล้ชิดกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและที่สำคัญคือให้ร่วมกับภาคประชา สังคม ก็อยากจะกราบเรียนครับว่า จากนี้ไปการทำงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน่าจะมีการพัฒนา ไปแนวทางที่ดีและตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนขอบคุณครับ
เชิญคำถามสุดท้ายครับ
ท่านประธานครับคงจะไม่เป็นคำถามแต่จะเป็นคำฝากนะครับก็ยินดีครับที่ท่านรัฐมนตรีได้ยอมรับแล้วก็ได้ บอกถึง ในการแก้ไขนะครับครับก็ฝากไว้บางคนก็บอกว่าเข้าไปแต่งตัวเพื่อจะมาเป็นรองอธิบดีอย่าเลยครับนะครับอย่าเอามาเป็นเลยนะครับรองอธิบดีอย่างนี้แล้วเรียนด้วยความเคารพว่า หน่วยงานบุคลากรของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีดีๆครับตั้งแต่ปลัดอธิบดีเป็นคนดีเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับยังมีบางส่วนเท่านั้นนะครับก็ขออนุญาตว่าป่าห้วยขาแข้งเป็นมรดกโลกของเป็นมรดกโลกนะครับแล้วก็ในเรื่องพื้นที่การจัดการน้ำวันนี้เป็นนโยบายหลักปัญหาความเดือดร้อนเป็นที่ทราบก็ฝากท่านรัฐมนตรีด้วยครับอย่าให้เกิดแบบนี้อีกนะครับผมเรียนด้วยความเคารพจริงๆครับแล้วต้องขอบคุณท่านที่ให้ความสำคัญและยอมรับความเป็นจริงนะครับว่าได้ย้ายออกไปแล้วด้วยความเคารพครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวิเชษฐ์เกษมทองศรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ท่านสืบนาคเสถียรได้จากไป วันที่ท่านจากไปเราไม่รู้ว่าท่านจากไปนั้น จะ ฝากสิ่งดีๆเอาไว้จนมาถึงวันนี้ จนได้เป็น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่เป็นมรดกโลก ผมอยากจะเรียนท่านสมาชิกชาดาครับว่า ผมเองได้เดินทางไปคารวะดวงวิญญาณท่านสืบนาคเสถียร และวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างก็ได้ ดำเนินตามเจตนารมณ์ของพี่สืบ ผมไปที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง วันนี้ผมได้ให้นโยบายคือเราใช้ภาพถ่ายดาวเทียม ในการดูแลรักษาป่าทุกๆสามเดือน ผมใช้กล้อง ซี ซี ที วี ติด ที่จะดูแลโดยเฉพาะไม้พยูงและสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์มากขึ้น จุดไหนที่เป็นสุ่มเสี่ยง แล้วก็มีจอมอนิเตอร์ออนไลน์ในอนาคตกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะมี ไอ ที ครบถ้วน มีข้อมูลครบถ้วนทุกกรมทุกรัฐวิสาหกิจทุกองค์กรมหาชน และเราจะออนไลน์ บางจุดเราก็จะ real time นะครับในการดูแล อีกส่วนหนึ่งวันนี้ผมกำลังสนับสนุน ที่จะให้ เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่านั้นมีอุปกรณ์ครบมือเราใช้ปืนเนี่ย เอส เค ผลิตมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีโบราณมากแต่คนมาตัดไม้ทำลายป่าฆ่ามาล่าสัตว์ป่าใช้ปืนกล เจ้าหน้าที่ผมเสียชีวิตเป็นจำนวนมากตอนนี้ผมมีโครงการก็คือกำลังจะเอาโครงการข้าวแลกอาวุธทั้งเสื้อเกราะก็คือข้าวแลกปืนนะครับ โดยให้ เป็นการ barter trade ระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลไม่เกี่ยวกับกระทรวงทรัพย์นะครับซึ่งในอนาคตเรายังขาดปืนอยู่อีก หกพัน กว่าบอกกว่ากระบอกนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นขวัญกำลังใจนอกจากนั้นผมได้ทำประกันชีวิตหมู่ให้กับผู้พิทักษ์ป่าไปแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน คนเรียบร้อยแล้วนะครับและได้ขึ้นเงินเดือนจาก หกพัน บาทเป็น หกพัน ถึง เจ็ดพัน เป็น แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทเรียบร้อยแล้วนะครับในอนาคตผมคิดว่าการดูแลรักษาป่าที่ผมได้ให้นโยบายและทำไปหลายเรื่องแล้วนะครับจะทำครบทุกมิติผมคิดว่า ผืนป่าที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติ ของพี่น้องประชาชนคนไทยก็คงจะมีเพิ่มขึ้นนะครับขอบพระคุณครับ